สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาทานขนมปากหม้อนะคะ ก็อยู่ในตัวเมืองนะคะก็เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วทำอร่อยมากนะคะแล้วก็มีคนสั่งเยอะมากนะคะ นั่นแหละ เขาขายชุดยังไงจ๊ะ เจ้ ปากหม้อขายยังไง
ปากหม้อขายชุดละ30 บาทครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเบรกพวกอย่างเงี้ยจัดพวกนี้จัดชุดละ15 บาทได้ครับ
เป็นจานจานอย่างนี้ใช่ไหมเป็นจานจาน
ครับ คือชุดหนึ่งเนี่ยชุดปกติมันจะมี 10 ลูก
ชุดหนึ่งเลยชุดหนึ่งเรากินคนหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะหนึ่งจานอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
30ใช่ไหมอ๋อแต่เป็นอย่างนี้จะเป็น15
ครับผม นี่คุณจะเริ่มต้น15แบบนี้เขาไปจัดเบรกนะครับ
หนูเอาเป็น 30นะ
ได้ครับ
ของหนูเอาเป็น40เลยก็ได้ของหนูเป็น 40ตามหุ่นค่ะตามหุ่นค่ะ
ได้ครับ
พิเศษ40ตามที่หนูแค่สามคน
แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ได้ใช้แน่นอนครับเงินหมื่นได้ใช้แน่นอนครับ
เห็นไหมเขาออกข่าวเขาได้เงินหมื่นแล้วเขาไปซื้อเหล้ากินน่ะเขาไปดีใจมากเขาไปซื้อเหล้ากินแล้วก็ไปขี่รถตกคลองอ่ะแล้วเพื่อนก็หายไปในคลองอ่ะ ออกข่าวเมื่อเช้าอะ ก็เมาไงเมาเราไปขี่รถตกคลองก็หายไปกับคลองเลยเนาะ
เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไม่ได้เงินเนาะ
<laughs> ไม่กินเหล้ามันไม่ถึงพันหรอกมันเหลืออยู่อีกตั้ง9,000น่ะตายก่อนแล้ว
หายไปกับน้ำ
เออหายไปกับน้ำอ่ะ
ไม่ได้ใช้เงินเลย
คนเราเนาะ